นี้ไป
กราบสบายดีและสวัสดีกันเบิดสู่ผู้สู่คน สำหรับในคลิปนี้บ่าวแมนไชก็สิพาทุกคนมาขี่รถเลาะเบิ่งเลาะชมบรรยากาศยามค่ำคืนในเวียงจันทน์เนาะ บ่าวแมนไชก็เริ่มจากเส้นทางหัวขัวเข้าไปสู่ธาตุหลวงทุกคน สำหรับในเขตนี้ก็สิเป็นเขตบ้านหัวขัวเชื่อมต่อกับบ้านเวียงเจริญเนาะทุกคนในเขตนี้เนาะ สำหรับถนนในเขตนี้ก็ค่อนข้างว่าสิมีห้างร้าน ร้านข้าวเปียก หรือว่าร้านมินิมาร์ทหลายเนาะทุกคน ซึ่งว่าเป็นเส้นทางที่ว่าหลายๆคนเนาะมักมานั่งกินข้าวเนาะยามค่ำคืน ถือว่าร้านข้าวเปียกก็ถือว่าเปิดดึกเลยอยู่ในเขตนี้เนาะ และหลังจากที่ว่าแล้วบุญออกพรรษามานี่ก็ถือว่าในสองสามมื้อนี่ก็เริ่มค่อนข้างว่าเงียบเนาะ หลายๆคนก็คือสิเมื่อยนำการหลิ้นบุญออกพรรษาเนาะ ซึ่งว่าเราสังเกตเห็นว่าในหลายๆร้านค่อนข้างว่าลูกค้าว่างๆไปเนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดที่ไฟแดงธาตุหลวงเนาะ สี่แยกไฟแดงธาตุหลวงเนาะ ต่อมาในถนนเส้นนี้ ตอนนี้เราก็มาฮอดที่เขตบ้านธาตุหลวงใต้ทุกคน ซ้ายมือที่เราเห็นก็สิเป็นศูนย์การค้าธาตุหลวงเนาะ เป็นศูนย์การค้าที่ว่าเปิดนำใช้มาประมาณห้าหกปีแล้วเนาะ ถือว่าก็ยังมีคนเข้าไปขายเครื่องบ่หลายเนาะ มีเพียงแต่ชั้นเดียวเนาะ คนเข้าไปเช่าขายเครื่อง แต่ก่อนตลาดแห่ง แต่ก่อนเนาะศูนย์การค้าแห่งนี้ก็เป็นตลาดเนาะ เป็นตลาดธาตุหลวงใต้ แต่ว่าถูกไฟไหม้เนาะ ก็เลยมาเป็นศูนย์การค้าธาตุหลวงเนาะ ในถนนเส้นนี้ก็ถือว่าค่อนข้างว่ามืดแหน่ทุกคน ทางขวามือเราก็สิเป็นเขตธาตุหลวงเนาะทุกคน เป็นกำแพงของอาณาเขตธาตุหลวง นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะทุกคนในยามค่ำคืน ถือว่า มอมอบุญธาตุหลวงแหละเนาะในช่วงนี้บ่พอประมาณสิบมื้อนี่ก็ถือว่าสิมีการจัดบูธมีการครบงานกันแหละเนาะ สำหรับงานบุญใหญ่ของชาวนครหลวงเวียงจันทน์ก็คือชาวลาวเนาะ ที่ว่าจะมีการจัดบุญประจำปีหรือว่าบุญตามฮีตคองประเพณีเนาะ ถนนเส้นนี้ก็ค่อนข้างว่าดอกไฟก็ถือว่ามีการเป่เพก็หลายจุดเติบทุกคน ซึ่งว่าเราสิเห็นว่าการส่องสว่างในนครหลวงเวียงจันทน์ในปัจจุบันนี้ค่อนข้างว่าไฟที่ว่ายังดีนี่ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในใจกลางเนาะ ถ้าออกไปเขตนอกหน่อยหนึ่งนี่ก็ค่อนข้างว่าอยากมืดเนาะในนครหลวงเวียงจันทน์นี่ เพราะว่าบางเส้นทางก็ใช้เป็นดอกไฟแบบโซลาร์เซลล์เนาะ ถือว่าดอกไฟโซลาร์เซลล์นี่มันก็เป่เพเนาะ เป่เพ ถือว่าใช้ไปประมาณสามปีเนาะ บ่าวแมนไชเห็นถนนหลายๆสายที่ว่าใช้ถึงสามปีแล้วค่อนข้างว่าเปิดบ่ได้แล้วเนาะ ถือว่าหลายๆเส้นทางเราสิเห็นว่าบ่หุ่งเนาะ ดอกไฟที่ว่าเป็นโซลาร์เซลล์หั้น น่าจะฮอดกำหนดการเปลี่ยนแบตแล้วเนาะ เลยบ่หุ่งเนาะทุกคน ตอนนี้เราก็มาฮอดที่สี่แยกไฟแดงหนองบอนเนาะทุกคน เดี๋ยวพาให้ทุกคนได้มาเบิ่งบรรยากาศสดๆเนาะในถนนเส้นนี้เนาะ ว้าวทุกคน บ่อนนี้เขาเจ้ามาเฮ็ดเป็นรั้วไม้ไม้ไผ่เนาะ อ้อม อ้อมใส่เขตสวนสาธารณะไชเศรษฐาเนาะ เพิ่นน่าจะกะเกียมใส่ในบุญธาตุหลวง บุญธาตุหลวงเนาะ เดี๋ยวพาทุกคนขี่เข้ามาเบิ่งเนาะ เนาะ ทางหน้าเราก็สิเป็นสภาแห่งชาติเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็กะเกียมใส่บุญธาตุหลวงเลยเนาะ แต่ว่ามืดหลายแถวนี้มืดหลาย เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปในเนาะ มืดขนาดเอ็น เดี๋ยวจังสิออกพา ท่านผู้ชมไปเบิ่งแถวเขต ถนนเลขที่สิบสามเนาะถนนไกรสอนพรหมวิหาร ไปทางโรงแรมราชวงศ์ ตึกที่ว่าสูงที่สุดเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ที่ เดินธาตุหลวงเนาะหรือว่าสนามหลวงทุกคน ตอนนี้ก็เวลา แปดโมงเนาะ หรือว่ายี่สิบนาฬิกาทุกคน เนาะบรรยากาศอยู่ที่เดินธาตุหลวงเนาะ สนามหลวง เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่ง ถนนไกรสอนพรหมวิหารเนาะ ฮอดหลักหาทุกคน มืดหลายทางเข้าธาตุหลวงนี่ เนาะ อีกสิบกว่ามื้อ ก็สิฮอดบุญธาตุหลวงแล้วทุกคน พาทุกคนชมบรรยากาศยามค่ำคืนเนาะ นครหลวงเวียงจันทน์ ในช่วงเงินเฟ้อแบบนี้ <laughs> อ่า เฮ็ดเฮ็ดเป็นหัวไม้ไม้ไผ่เนาะทุกคน เฮ็ดเป็นหัวไม้ไผ่ อ้อมเลยเนาะ นี่ก็เป็นวงเวียนโพนสะอาดเนาะวงเวียนใหญ่ วงเวียนอาเซม เนาะสิพาทุกคน ขี่รถไปเส้นนี้ ถนนไกรสอนพรหมวิหารก็สิอ้อมขึ้นเมื่อกลับเมื่อห้องเนาะ บ่ได้ขี่รถ ยามกลางคืนมาทางนี้โดนแล้วทุกคน บ่ได้มาทางนี้โดนแล้วเนาะ นี่ก็สิเป็นป้ายรถเมล์เนาะ นี่ก็สิเป็นโพนเข่งทุกคนถนนโพนเข่งเนาะ ถนนไกรสอนพลพรหมวิหาร เขตบ้านโพนเข่ง เป็นวัดโพนเข่งเนาะทุกคน บรรยากาศของถนนเส้นนี้เนาะ ทางหน้าเฮาเฮาสิเห็นไฟสูงๆหันก็เป็น ตึกราชวงศ์เนาะ ก็ไฟเขียวบ่ฮู้สิทันไฟเขียวหรือบ่ อ่าทุกคน ตอนนี้เรามาฮอดที่ทางหน้าของสะพานลอย สะพานลอยแห่งทำอิฐของลาวเนาะ บ่แม่นไซก็หลังจากเปิดนี่ก็เฮาก็มาครั้งแรกเนาะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้สิพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งสะพานลอยครั้งแรกยามค่ำคืนเนาะ เนาะทุกคน นี่ก็เป็นสะพานลอยอันทำอิฐเนาะของลาวเนาะ เป็นสะพานลอยข้ามถนน สะพานลอยสาธารณะ ที่ว่าเป็นอันแรกเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศค่ำคืนทุกคน เดี๋ยวสิพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งเนาะ บ่แม่นไซก็เฮาก็สิเคยขึ้นครั้งแรกเนาะทุกคน เนาะทุกคน อ่าสบายดีกันอีกเทื่อหนึ่งเด้อทุกคน ตอนนี้มืดหลายเนาะ มืดหลายทุกคน บ่แม่นไซสิพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งสะพานลอยยามค่ำคืนเนาะ เนาะทุกคน บรรยากาศสะพานลอยยามค่ำคืนเนาะ เดี๋ยวพาทุกคนขึ้นมาเบิ่งเนาะ ก็มีดอกไฟเนาะ สะพานลอยนี่ก็เห็นที่เพิ่นเอาลงในช่องต่างๆเนาะ มูลค่าสิบห้าล้านบาทเนาะ มูลค่าสิบห้าล้านบาทเนาะ นี่ก็เป็นทางลุ่มเนาะ เบิ่งทางลุ่มคือบ่สูบ่สูงปานใดเนาะ ขึ้นมารู้สึกว่าคือว่าสูงเนาะ คือว่าสูงอะ ทางนั้นก็สิเป็นตึกราชวงศ์เนาะทุกคน ทางนั้นตึกสูงๆอะเนาะ เดี๋ยวพาทุกคนมาเบิ่งเนาะ ก็สิเป็นโครงเหล็กทั้งเบิดเนาะ อ่า นี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืน การจราจรแปดโมงปลายๆเนาะ ยี่สิบนาฬิกาปลายๆตอนนี้ ถนนไกรสรพรหมวิหารเขตบ้านโพนพะเนาทุกคน อ่า อยู่นี่ก็มีกล้องวงจรปิดนำเนาะ กล้องวงจรปิดสองทาง ไปทางนั้นกับไปทางนี้เนาะ ที่ว่าเป็นกล้องวงจรปิดที่ว่าจับเนาะ อ่าทุกคน มื้อนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่ว่าบ่าวแม่นไซได้มาขึ้นเนาะ นี่ก็เป็นสะพานลอย อันทมิตรอันแรกของลาวเนาะ <laughs> เป็นสะพานสาธารสาธารณะเนาะ เนาะทุกคน ความยาวน่าจะประมาณ ยี่สิบเมตรเนาะ น่าจะประมาณยี่สิบเมตรนี่แหละ ก็สิมีป้ายโฆษณาใหญ่เนาะ ป้ายโฆษณาก็ สูงประมาณอ่า ประมาณสามเมตร คูณแปดเมตรนี่แหละเนาะ สามคูณแปดเนาะ ป้ายโฆษณาก็ ในเขตนี้ก็สิมีโรงเรียนแล้วก็ สำนักงานองค์การรัฐเนาะในเขตนี้ ทางหน้าของเราก็สิเป็นตึกราชวงศ์เนาะ เปิดไฟด้านบนแต่ว่า ยังบ่ทัน เปิดใช้เนาะทุกคน ยัง ทำการก่อสร้างอยู่ตอนนี้ก็ สำเร็จไปอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ น่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตึกราชวงศ์เนาะ เดี๋ยวบ่าวแม่นไซสิพาทุกคนไปโซนนั้นเนาะพาขี่รถไปเบิ่งทางนั้นเนาะทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะ พาไต่ขัวเนาะ <laughs> บรรยากาศยามค่ำคืน ทางนี้ก็ทางไปธาตุหลวงเนาะทุกคน ห่างจากธาตุหลวงประมาณ กิโลปลายๆเนาะทางนี้น่าจะ บ่ถึงสองกิโลเนาะจาก ยามค่ำคืนก็ติดไฟส่องสว่างเนาะ พื้นก็สิเป็น เป็นเหล็กเนาะ ชื่อว่าความกว้างอยู่ประมาณ สองเมตรเนาะ ประมาณอยู่ สองเมตรห้าเนาะความกว้าง ของสะพาน อ่าเดี๋ยวพาทุกคนส้มยามค่ำคืน เวียงจันทน์ต่ออีกเนาะ ไปถนนนี่ บ่าวแม่นไซก็สิไปเลี้ยวอยู่บ่อนหลัก หลักหกเนาะอยู่แถวหน้าหอประชุม นี่ก็เขต โพนเค็งเอ่อเขต โพนพะเนาเชื่อมต่อกับ จอมมณีเนาะทุกคน หลายเนาะ ตึกลาดโซ นี่ก็เป็นตึกสูงที่สุดในเวียงจันทน์เนาะ แถวนี้ก็ค่อนข้างมืด ในช่วงนี้ ถือว่า ไฟสิมีแต่ในถนนสายหลักเนาะถ้าเป็น ถนนออก ออกไปจากถนนสายหลักนี่ค่อนข้างว่า มืดค่อนข้างว่า บ่ค่อยมีไฟเนาะในเวียงจันทน์กัน ถือว่ามืดหลายบ่อน นี่ก็สิเป็นโรงหมอ ลาวเวียดเนาะ โรงหมอเวียงจันทน์ฮานอย ฮานอยเวียงจันทน์เนาะ ทางหน้าของเราก็สิเป็นสี่แยกไฟแดงหอประชุมเนาะ หอประชุมแห่งชาติ บ่าวแมนไชก็สิเลี้ยวขวาไปเนาะสิเลี้ยวขวาทางกลับห้องเนาะทาง เดี๋ยวเราไปเบิ่งในโซนทางนั้นทุกคนมืดมืดเนาะ นี่ก็สิเป็นเส้นทางหนองเนียงเนาะทุกคน เส้นทางหนองเนียง มาแถวนี้ก็สิเริ่มมืดเนาะ ไฟค่อนข้างบ่ได้หลายดอกเนาะ ดอกไฟในเวียงจันทน์ถือว่าเพหลายบ่อนเนาะ ยังได้แต่อยู่ในเขตใจกลางเมืองอีหลีเนาะ อยู่ในออกนอกมาหน่อยหนึ่งนี่โอ้ถือว่ามืดตื้อๆเลย แถวนี้ก็มืดตื้อๆเนาะแถวนี้ก็มืดเนาะมืดตื้อๆแบบว่าเลยหนองเนียงนี่เนาะนี่หลักไฟนี่ก็เห็นแต่หลักบ่มีไฟเนาะตอนนี้เราสิมาทางห้องสุภาพเนาะห้องสุภาพก็ดอกไฟก็เพเบิดละนี่บ่ได้เลยนี่แถวนี้ถือว่ามืดเบิดเนาะแถวนี้ก็มีแต่หลักไฟซื่อๆเป็นไฟโซลาร์เซลล์เนาะเห็นว่าไฟโซลาร์เซลล์อยู่ในเวียงจันทน์นี่ค่อนข้างว่าเพเกือบเบิดแล้วเนาะใช้ได้ประมาณ สองสาม ปีเท่านั้นถือว่ามืดเบิดแล้วเนาะมีแต่หลักซื่อๆแบบนี้บ่แจ้งบ่แก้หยังเดี๋ยวนี้บ่อนใดที่เป็นเสาโซลาร์เซลล์นี่ถือว่าบ่ได้แหล้วเนาะอยู่ในเวียงจันทน์ใช้ได้แต่สามปีเท่านั้นเสาไฟโซลาร์เซลล์ถือว่าเป็นเสาประดับเมืองเดี๋ยวนี้เนาะ